สวัสดีชาว YouTube ทุกคนที่รักนกเขาใหญ่นะครับ นกเขาตัวผู้ตัวเมียเขาดูกันแบบไหนนะครับ นี่ลูกนกสามเดือนกำลังฝึกนะครับ ฝึกขึ้นคอนอยู่นะครับ มีนกอยู่สามตัวอีสองตัวนะครับ มีนกอยู่สองตัว นี่คือตัวนี้กำลังฝึกนกนะครับ ตอนนี้นกเสียงกลางนะครับ เสียงเสียงเบามาหากลางครับ รูปทรงนะครับ นี่ครับกำลังฝึกนะครับ เขาดูกันยังไงครับนกตัวผู้ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ นี่ก็ไม่ชำนาญนะครับเลี้ยงนกนะครับ อาจารย์ทุกคนที่ใน YouTube ครับ บอกผมด้วยนะครับว่า นกเขาใหญ่นี่เขาดูกันยังไงครับตัวผู้ตัวเมียนะครับ เพศผู้เพศเมียครับ นี่ครับดูนะครับ กำลังฝึกนะครับ ฝึกขึ้นคอนอยู่นะครับ ดูครับหล่อไหมครับ นี่ตัวผู้ตัวเมียครับนี่ดูให้ดู ขอให้พิมพ์มาบอกด้วยนะครับ ว่าตัวผู้ตัวเมียครับตัวนี้ นี่กำลังฝึก